สวัสดีนะครับผม <laughs> วันนี้มาจากบรรพตเนาะอยู่แถวแถวไหนบรรพตพี่
อยู่กวาง
หูกวาง อ๋อ
บนรถกวาง
ครับ ก็อันนี้จะมา up step นะครับ เป็น15แรงพูดง่ายๆ15แรง อันนี้เป็น120นะครับ 120อยู่แล้ว อันนี้เดิมไม่พี่หรือมีแค่ชุดไล่ข้างเดียว
เดิมมีชุดไล่ข้างอย่างเดียว
อ๋อ คือเอาไปย่ำนาเลยปกตินะ ก็เดี๋ยวพี่ก็มีของจะเป็นลูกปืนด้วย เดี๋ยวเป็นลูกปั๊ม แล้วก็ปอกลูกแหวนเป็น150นะครับ ก็เดี๋ยวให้พอผมลื้อแป๊บนึงเนาะเดี๋ยวดูก่อนที่ภายในเป็นไงบ้าง โอเคครับผม นะครับ ตอนนี้ ประกอบลูกเรียบร้อยนะครับ นี่ลูกสูบ150นะครับ ก็อันนี้เป็นเบี้ยวเนาะเบี้ยวเบอร์1นะครับ เดินประมาณ 0.2 องศานะครับ 0.2 นะครับ แล้วก็ตุ่มดามเสร็จแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวกำลังเปลี่ยนสปริง ตอนนี้มันสปริงเดิมไม่เหรอวะนะ สปริงแต่ง ดูลิงเอดูซินด้วยนะซินไม่ดีก็เปลี่ยนเลยนะ ซินหมกวาว อันนี้ชุดสปริงกวนานะครับนี่ ก็เดี๋ยวรอเปลี่ยนเอาตัวเดิมออกนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูตุ้มหน่อย อันนี้ตุ้มดามนะครับ ตุ้มดามเดี๋ยวก็จะเจียไล่เบาให้ด้วยนะครับ นี่ชุดไล่ข้าง ต้องดามนะครับ ดามกันขาดนะครับ ก็จะช่วยได้เยอะนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวรอฟังเสียงทีเดียวโอเคครับผม
นะครับ มาดูยันมา120 up 150นะครับ พี่มาจากไหนครับเนี่ย บรรพต นี่120 up 150แล้วก็ไล่ข้างนะครับ อันนี้แคมเดิม ลองจับผ้า รอบต่ำก็สู้ดีนะครับ ถ้าใครจะสนใจจะทำเครื่องนะครับ หรือ up step ไหนก็โทรมาเบอร์นี้ครับ 087 312 7989 ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ